มาแล้วค่ะ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับดีๆของดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ม่วงขาวในดอกเดียวนะคะ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะ ซึ่งแล้วมาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างหรือว่า มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ต้องเป็นแจกันหรือว่านะคะ ที่รองสีแดงค่ะ ต้องสีแดงนะคะ กระตุ้น ให้ นะคะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ กล้วยไม้ม่วงขาว ในดอกเดียว ซึ่ง ทุกคนสามารถหาได้และทำได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยค่ะ แล้วก็นะคะ ใครที่ทำแล้ว อย่าลืมทำมือนะคะ มือมันตราด้วยนะคะ โอมมณีปัตตเมโฮม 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 แล้วก็นะคะ ครบเก้าครั้งดีดไปยังที่นะคะ ดอกกล้วยไม้ค่ะ ให้เขาทำงานให้ ขอทีละเรื่องนะคะ เช่น วันนี้ขอลูกค้า สิบ คน สามร้อย ยูโร แต่ถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ วันนี้ ขอให้ได้ยอดนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ จัดไปนะคะ สำหรับ พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคน ขายของออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกัน ขายของออนไลน์ปิดการขายลูกค้านะคะ ทำแล้ว เห็นผลลัพธ์ดีค่ะ สำหรับนะคะ คนถ่ายคลิปนะคะ แน่นอนทำอยู่แล้วนะคะ ก็ ต้องดอกไม้จริงนะคะ ถ้าคุณ หาดอกไม้ดอกกล้วยไม้นะคะ มาเฉพาะดอกก็ได้ค่ะ เฉพาะดอกก็ได้ สามช่อห้าช่อนะคะ แล้วใส่แจกันสีแดงนะคะ แจกันสีแดงกระตุ้น ความสำเร็จเร็วและความหมายของดอกกล้วยไม้ม่วงขาวในดอกเดียวนะคะ คือเงินเงินทองทองค่ะ โอเค Good luck to you ค่ะ